เฮ้ย
อะไร
หิวนมไหมตอนนี้อ่ะ หน้าที่การงานก่อน
ดูสิมาเป็นถังเลย
เออเดี๋ยวค่อยกิน
พี่แบงค์อย่ามาว่าเขาอย่างนี้นะเขาไม่ชอบนะ
เรียกพี่บงพี่แบงค์ด้วย ไม่ได้อายลูกตัวเอง
อายทำไมคนเยอะแยะ
เยอะแยะไม่ต้องอาย
มันเมียใคร กันละน้อง ละออเอี่ยมสา อยู่ใน ยีรา สาตา น้องค้างดูค่ะ
เราเป็นง่อยไงเรา
เป็นง่อยหรือเขาปวดข้อ
เออเผลอมา
เดี๋ยวก่อนเอาดักไว้ดักไว้พี่จะไปไหนไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนทั้งนั้นครับ
อย่าไปครับ
คุณดูท่าทางเนี่ยพี่ คุณชื่ออะไรเหรอครับคุณปาหนัน
อ้าว ไปถามงั้นก็ได้ไงเรา
ไม่รู้เหรอ
เออคนปีสุห้าเรียก
มีชื่อเล่นค่ะ
อ๋อมีชื่อเล่นด้วย
เขาเขาชื่อลูกศร
อ๋อ ลูกศร
ลูกศรลูกศรหรือลูกระฆัง ดูตัวแล้วไม่ใช่
โอ้ละครั้งลูกขนาดนี้ตีดังงัง
ระฆังดังอ่ะ
ระฆังเขาดี
ลูกศร
อ๋อ
ลูกศร
ลูกศร อ๋อตอนนี้งมเจอแล้วใช่ไหม งมในทะเลใช่ไหม
อย่ามาทะลึ่งกับเขานะ หลีกไป
เดี๋ยวก่อน คุณและและชื่อจริงล่ะคุณชื่ออะไร
ชื่อปาหนัน
อ๋อคุณปาหนันอะไรคุณจะรีบไปไหนทำไมไม่คุยกันก่อนล่ะ
คุยกันก่อนสิครับ
เป็นไรอ่ะลูกดื้อเหรอ
ไปเถอะ
กำลังจะลืม
ร้องไห้
เออทำไมลูกมันดื้อวะ ลูกมันดื้อ
ดื้อติดพ่อมันเลยแม่เลยเครียด
ต้องใส่ลูกมันดื้อลูกมันดื้อนะ อะไรอ่ะ
คันเท้า
เออคันทำไมล่ะถึงกวนตีนจัง
กำลังกำลังจะลืมลืมอยู่แล้วถามว่าไปไหน จะไปตามหาผัวดิ
ฮะ
โอ้โห
มีผัวแล้วเหรอเนี่ย
เอ้า สวยๆอย่างนี้จะรอดเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ลูกออกมาต้องใส่ดื้อน่าดูเลย
อะไรตีทำไมเนี่ย
ตียังหมั่นไส้ลูกมันดื้อ
แหมดีจังเลยเนี่ย
โอ้ เราปากคอเราะอะไรเนี่ย
ขนุนนี่
จ้า
ช่วยเคลียร์คนนี้ก่อนเดี๋ยวรุ่นนี้ยังมีผัวอีกเหรอ
เนี่ยหนีหนีหนีไปทำ เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวก่อนแล้วแล้ว ชื่ออะไรมีแฟนชื่ออะไรเดี๋ยวจะได้ช่วยตามหา
โอ้โห นี่ตัวเองก็ช่วยเหลือตัวเองให้รอดไปซะก่อนเถอะไม่ต้องมาใจดีหรอก
อ้าว จะดูถูกเขาอีก
นี่จะบอกให้นะหัวฉันนั้นไม่ธรรมดานะบอกให้
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าต้องเป็นใหญ่แน่ๆ
เดี๋ยว รู้แล้วจะเจ็บปวด หัวของฉันน่ะชื่อขุนโจรกฤษณะรู้ไว้ด้วย
อุ้ย ลูกคนโตชนะ
นี่เมียคุณจรกฤษณะอย่างนั้นเหรอ
อ้าวก็ใช่สิแล้วเป็นใครแล้วเนี่ย
ขนุน
พระเจ้าค่ะ
ปอนช้างเปรียว
เฮ้ยบอกให้เช้าเดียวอะไรเรา
ไปจับจับตัวอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนจะมาจับตัวแดดแล้วเป็นใครเล่า
จะแนะนำตัวให้ได้รู้จัก
อ๋อแนะนำมาสิ
ฉันเองให้นามว่าอัศนัยเป็นเจ้าของแผ่นดินโยนก
ฮะ
โอ้ยอะไรด้วย
ฮะ อัศนัย
ใช่
ดูสิสง่างอมมากเลย
อ่า
งาม
จ้า ถ้าหากว่านายมาแล้วหลานจะได้ลาแล้ว
เอ๊ะ
จับตัวไว้ ขนุน ขนุน
เป็นอะไรก็มึงนักหนาเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าฉุดช้างต้องใช้แรงเยอะ
ว่าเขาเรื่อยเลยเดี๋ยวจะไปฟ้องแม่ติ๋มนะ
โอ้ยชอล้อ
จะรู้หรือเปล่า ว่าคุณโจรกฤษณะขโมยทองในท้องพระคลังหลวงไป ฉันจะจับเธอน่ะไปเป็นตัวประกันถ้าไม่อยากตายให้คุณโจรกฤษณะมามอบตัวซะหน่อยดีจับไป
เข้าไปในเมือง ไปในเมือง ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
จับไป
ไป
จับไปเดี๋ยวนี้
ไม่ไปจะวิ่งแนวเลยวะ